อ่าตอนนี้ครับก็ ที่หนึ่งปลาบูแล้วครับนี่ปลาบูครับโลละหลายร้อยเลยเนี่ยปลาบูหนึ่งซีอิ๊วครับปลาบูนี่ตอนแรกก็บ่กล้ากินนะ เพราะว่าย่านอีเอื้อยอีอ้ายมันดาวนะไปกินแม่เขาอะนะหน้าตาก็แต่ที่ตนเนี่ยปลาบูนี่นี่อืมอืม อืมตอนแรกบ่กล้ากินนัก
ซื้อมาเองมากระบู
ส่วนคนซื้อมาฝากครับคือคุณคุณเต้คุณเต้ซื้อมาฝาก
เตะเลยจ้ะ
อันนี้ก็ที่หนึ่งปลาบูนะครับหนึ่งปลาบูแบบคนจีนนะครับหนึ่งซีอิ๊วนะครับก็สิใส่ขอกใส่ขิงใส่ขึ้นชายใส่หยังตามภาษาเนี่ยไอ้ที่ห้องไว้นี่ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือคานะครับเพื่อมาให้มันข้าวครับนี่
เตะมูน
เป็นคาครับอืม มันคาไหวนะครับคาธรรมดาเลยนะครับ นี่ ปั๊บเรียบร้อยครับผมก็เป็นหนึ่งแบบแบบคนจีนในภัตตาคารนี่นะครับ นี่ก็ห้องด้วยขิงนะครับเรียบร้อยครับปลาบู
แม่ห้องเด็กค่ะ
อืมนี่ปลาบู นะครับที่นี่ก็สิใส่ขิงมาที่นี่ใช้ขิงห้อยนาเสียนเสียน
ครับ
เอาขิงมานี่กันนะเอาขิงมานี่อืม กะสิห้อยขิงครับที่นี่อ่าพอได้ยากครับผมจะห้อยขิงกะสิหอมกุน ขิงแมงแบบกระช่ายตัวหนึ่ง
โอ้ยแม่นบ่ จากแล้วไปซื้อเห็นมันว่างเฮี้ยงกันสีคล้ายๆกันกระชายก็ดีได้แหละครับมันแก้โควิดได้พร้อมเลยนี่
มันใส่ขับปุ่นใส่พวกพัดพวกอย่างมันตัวนั้นน่ะ ไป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 เออเอาเห็ดหอมมา ถ้าใส่เห็ดหอมมันมันก็จะคือแบบ ไอ้พวกคนจีนพวกอาหารจีนเหลาๆนะยักหน่อยหนึ่งนะครับใส่เห็ดหอมนิดเดียวครับมันสีแซ่บขึ้น <laughs> เอียงเลย
เห็ด
อันนี้
หอม
เห็ดเห็ดนางฟ้าเลยนี่
ปรับแมน
เอา เอาเห็ดหอม
อ่าเห็ดหอมก็จะเอิ้นร่วมกันทีล่ะ เจ้าสั่งตอนไปซื้อเจ้าสั่งว่า
เอา เห็ดหอม
เห็ดหอม
เออ
กานี่เห็ด
นี่เห็ดนางฟ้า
จะจะจะเอิ้นติดต่อกันที่เจ้าเอาเอาเอาจังซี่ก่อนเจ้าสั่งตอนไปสั่งนั่น
เห็ดหอม
แกเห็ดหอมก็ถึกแล้ว
อันนี้
เห็ด
อันนี้
หอม
ร่วมเป็น
เห็ดหอม
เออเออ แม่งเอ้ย
โย่
ไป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 
ว้ายสิได้กินบ่น้อมื้อนี้
แน่
เอออ่ะนี่แหละอยู่นี่แหละเอานี่
บ่ใส่บ่ตัวนี้นี่
บอยจะใส่ยังแบบพี่บ้า ไปละมึงเนี่ยกลับสีเกตเลย ตัวใต้ เนี่ยอันนี้ใส่ขึ้นชายนะครับขึ้นชายนิดนึง นี่ขึ้นชาย ครับห้อยไปขึ้นชาย
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดจับ
เห็ดหอมใส่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแต่แม่ไปซอยก่อนแต่แม่
นี่นี่นี่เห็ดหอมอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
โอเคครับ
ไปแม่ไปซอยอ่า
นี่เห็ดหอมมาที่นี่นี่เห็ดหอมอยู่นี่
จังไหนจังว่าเห็ดหอม
นี่เขาเอิ้นเห็ดหอม
เอาไหนไหนผมขอ
เอ๊ะ อืม
มันหอมยังไง
เห็ดหอมยังขึ้นเหม็นแต่ว่า
ตัวนี้มันถึงแล้ว
อันนี้ยัง
เห็ดหอม นั่นเหม็นหอม
อันนี้เห็ดธรรมดา
เออนี่เหม็น
เหม็น แต่อันนี้
เห็ดหอม นั่น
อันนี้ดิ
เห็ด
อันนี้
หอม
อันนี้
เหม็นเห็ดเหม็นตัวนั้น
เอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่ได้ไปอยากฆ่าก็ห้าไปก็อยากฆ่าก็แล้วแต่จะมาคอมเมนต์เสียให้หาย อืม อ่ะใส่เลยได้ครับบัดนี้ อ่านี่ครับ ห้อยไปน้ำนี่นะครับอืมอ่ามากล่องซูมมันเล็กน้อยนึงโอเคครับ อ้าวนี่โอ้ยนี่นี่เห็ดหอมใส่ไปแล้วนะครับอืม ครับนี่ก็ใส่ใบ
ไปเด้อไปย่อซึ่งย่อหยังซอยอาเด้อนั่น
ขึ้นชาย ใส่ขึ้นชาย ใส่โป๊ะไปนะครับอืมนี่นะครับ อ่า เอ้ยมาที่นี่
เปิดเปิดเปิดแก้หรอบ่
เรียบร้อย ที่นี่ครับ โอ้ยน้ำสักน้อยหนึ่งที่มันเหลือนะครับราดไป
วิธีพิถันเนาะของเพิ่นน่ะ
ว้าย
ตกลงใส่เห็ดอันนี้แม่นบ่
เห็ดหอม ไอ้ที่มึงเอามาน่ะมันหอมกับเห็ด
เดี๋ยวเอิ้นกลับกันทีล่ะ
แน่
ว่าเอิ้นเห็ดก่อนทีล่ะ หอมเห็ดนะเห็ดหอม
เว้าไปเล่นไปเมื่อ
อืม อ่ะกิน
ครับ
มื้อนี้เมนูปลาบูเบ
เอานี่ไป
ว่างน้ำเฮียได้อบัดนี้น้ำสิเฮียได้ใส่ถือคนพร้อมน่ะ
ใส่ อืมอ้าว
สอง
เทินเทิน
ยอยอ
เทิน
สองสั้นบ่
เอาปิดเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวระวังกันกันปิดปิดฝาก่อนอ่าปิดฝาก่อนปิดฝาอืม
ว่างแนวไหนวะ โอ้
นี่ปิดอันนี้
ผู้หมู่ตาเสียแท้วันนี้ แต่ว่าจะเรียนมุกกันยังใส่กันวันนี้โอ้ยโอ้ย
ยังไงก็ ที่ใส่หม้อนี่
แล้วน้ำมันใส่อยู่
ใส่ซึ่งแล้ว
มันบ่คุ้มนิดหน่อย
ใส่ซึ่งแล้วนี่ใส่ซึ่งแล้วที่นี่อ่านี่ซึ่งกระถาแป๊บหนึ่งนะบัดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกับเขาอีกฟังพี่ได้อีกอย่างหนึ่งนะอันนี้เขาเอิ้นมาอย่างไรต้มอย่างนี่
ต้มบักฟักครับต้มฟัก
ต้องฟักใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่หม้อ
ต้องฟักใส่หม้อ
โอ้ย
ต้องฟักใส่หม้อฟักใส่ไก่อืมใส่ไก่จะมาใส่หม้อ
ครับ
อืมถ่ายข้าวหนึ่งครับอ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับถ่ายแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเค
ทั้งสี่ก็ถามต้มอย่างว่า หมักฟัก โอ้ยโอ้ย
อ่ะนี่ เรียบร้อยครับอันนี้ก็ต้มบักฟักใส่ไก่นะครับตัวนี้กับผมสีใส่ไอ้ นี่ได้บัดนี่แต่ว่ามันมันสุกแล้วล่ะมันมันบ่ค่อยฟดปานไหนหรอกแต่ว่าก็สุกแล้วล่ะ ไม่ค่อยฟดโอ้โหไม่ค่อยฟดนี่คือต้องคนอีสานนะไม่ค่อยเดือดครับคำว่าไม่ค่อยฟดนี่ไม่ค่อยเดือดอันนี้ใส่เทียมเจียวไปแล้ว อันนี้ก็ใส่ต้นหอมนี่ใส่ต้นหอมไปครับต้นหอมกับผักชีครับ ตอนแรกที่ตอนแรกที่ไม่ใส่ผักชีดอกที่ใส่ผักพระ เฮ้ยเงียบวะ บ่น่าเล่นเฮ้ยผักชีผักพระ โอเคครับใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับทีนี้ก็เหลือนึ่งปลาบูนะครับเอาเดี๋ยวตามมาครับนึ่งปลาบูครับ มาฝั่งนี้นะครับนึ่งปลาบูได้หรือยัง นี่ตัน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 
เอ้
โอ้ย นี่เรียบร้อยครับผมอ่าสุกแล้วแบบที่นี่อ่าเสียนเสียนเสียนตักเข่าตักน้ำกินเข่าเลย
ครับ เอาโลดเอาโลด
อ้าว
เฮ็ดหยังก็บ่ถือใจเว้ยกินผู้เดียวโลดเอาเอาโลดบ่เอานำแล้ว
อ้าวเมื่อกินบ่เนี่ย
บ่บ่ ทำแต่ผักซี่ผักผักน่ะเด้อ
โอ้ ใจน้อยเนาะพักนี่เนี่ยเครียดพักเรื่องมุกเรื่องพักซี่พักพระกันว่าเป็นคนเครียดว่ามุกบ่บ่
ตกเครียดจังไดล่ะ
มุกบ่เครียดมุกบ่บ่ควรเล่น
อันตบหัวก็ตบค่อยๆก็ได้ตบแบบแบบสมมุติก็ได้บ่มันเอาจริงจังปานนั้น
มึง มันไม่มีผู้ใดมาไอ้ไอ้ใส่หมอหนึ่งแบบนี้มันไม่มีหรอก
โอ้ยเจ้ามาแนวนั้นแหม
เอ้า ก็มันนี่มันก็มันก็มันก็ต้องพลิกกลับเนี่ยมันมันมันก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
มันก็คิดบ่ทันนั่นล่ะก็เอาท่านทวงจังไว้
ใครจะไม่ใส่แบบนี้
โอ้โหเราจะถือมาแบบนั้นแหม
กินไปเยอะๆย่าน่ะ
โอ้ยบ่เป็นคุ้ยเด้อ
เออใกล้แล้วใกล้จะเป็นกล้วยแล้ว
เอาทีหนึ่งไว้ให้ยังปลาอันหนึ่งไว้ให้ไผกินนั่นน่ะ
เออกันหนึ่งกินนี่ละไป
มึงเอาซะบ่เจ้า
โอเค
โอ้
สิ
อ่า
ยว่าว่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามนี้
ลีลาอยู่หั่น
ไปเปิดเบิ่งซะก่อนเปิดเบิ่งซะก่อนมึงอยากบ่นี่ไปเปิดเบิ่งก่อนมึงอยากบ่ปลาบูน่ะ
ไป
โอ้ยอย่าให้ไปไกลเลย
หนาคือมึงเนี่ยน่ะปลาบูอ่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเบาแล้ว
โอ้ย
เบาแล้ว
โอ้ยเห็นเขาเขาได้พิษกันประจำสองคน
ลี
ไปโอเคแล้ว
ลีลาลีลา
จบเลย ไป ห้า ไป โยธินพิษณุป้อมเพชรฉัตรชัย เอ่อวลัยสายสินแล้วก็ณัฐชัยทานข้าวเร็วลูกเอ้ยมาอืม
ให้เขาเถอะ